เป็นเรือเจ็ตสกีมันทุกของได้ไม่เยอะพี่ต้องรอเรือท้องแบนหรือไม่ก็เดี๋ยวผมจะกลับมาอีกรอบนึงอะไรเงี้ยถ้ามันยังไม่ดึกมากอะไรเงี้ยนะครับผมก็บอกเขาแบบนี้ เขาบอก แม่งยิดแม่งประมาณนี้คนใต้แม่ง มึงไม่มึงเขามาทำไรมึงอ่ะแม่งไปไปไปไล่ผมครับผมว่าโอเคพี่ผมก็พี่ผมขอโทษผมไม่ได้จริงผมมันเป็นเจ็ตสกีครับพี่มันตรงนั้นมันขยะมันเยอะไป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 พอเลยพอไปไปไปนะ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  ผมว่าอ๋อไอ้เหี้ย กูผิดตรงไหนวะ
เขต 8 แดนสนธยาแห่งเมืองหาดใหญ่ถูกพูดถึงหนักมากนะครับหลังจากที่เกิดอุทกภัยขึ้นนะแล้วพี่ๆกู้ภัยจิตอาสาเนี่ยพยายามจะช่วยทุกพื้นที่แหละแต่ด้วยกระแสน้ำที่เชี่ยวหรือปัญหาหลายๆอย่างที่ภาครัฐเนี่ยไม่ได้ยื่นมือมาสนับสนุนในตั้งแต่ตอนแรกเขาต้องทำกันเองมันจึงทุลักทุเลครับเขต 8 ที่หาดใหญ่จึงเป็นอีกหนึ่งจุดที่ เกิดประเด็นขึ้นว่า คนเข้าไปช่วยแล้วทำไมถึงมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นอย่างเช่น มีการใช้อาวุธปืนยิงใส่กู้ภัยยิงขู่นะแล้วก็พูดจาไม่ดีเหมือนไม่ต้องการให้ ความช่วยเหลือเข้าไปถึง นะครับมันก็เลยเป็นประเด็นว่าที่นั่นมันมีอะไรกันแน่และ พูดอย่างตรงๆคือผมคุยกับคนสงขลาคนหาดใหญ่เนี่ย เขาไม่ได้ตื่นเต้นกับ เขต 8 ที่เป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้เพราะเขา รู้อยู่ว่า จุดนั้นมัน ซุกอะไรไว้มันซ่อนอะไรไว้ มันมีอะไรเขาจึงไม่ได้เซอร์ไพรส์หรืองงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวแต่แน่นอนแหละคนทั้งประเทศตอนนี้ก็ โฟกัสข่าวโฟกัสที่น้ำท่วมแล้วก็ไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็งงว่าไม่เข้าใจว่าจะด่าเจ้าหน้าที่ทำไมจะยิงกู้ภัยทำไมใช่ไหมครับ หลังจากที่มันเป็นประเด็นขึ้น เมื่อคืนที่ผ่านมาเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทาง เจ้าหน้าที่อาวุธครบมือก็ทำการจู่โจมเข้าเขต 8 แล้ว นะเราจะเห็นภาพปฏิบัติการในการเข้าไปในพื้นที่เนี่ยก็น่าจะเป็นครั้งแรกมั้งในประเทศไทยนะที่ คนที่เข้าไปช่วยเหลือคนที่น้ำท่วมจะต้องพกปืนถือโล่กันกระสุนเข้าไป ในเขตที่มันเป็นมุมมืดมุมอับของสงขลาหาดใหญ่ นะครับตามภาพเนี่ยเราจะเห็นว่าเจ้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับมีการเข้าช่วยผู้ประสบภัยในพื้นที่เขต8หาดใหญ่ เขาจะต้องพกโล่ปืนไปด้วยตามรายงานระบุว่าเขต8เนี่ยก็เมื่อคืนที่ผ่านมาก็น่าจะเงียบสงบดีไร้เสียงปืนและเสียงกลด่า เนี่ยครับถ้าดูภาพนี่เหมือนเข้าไปจับผู้ร้ายนะครับแต่คือการเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ไม่ใช่การไปจับโจรจับผู้ร้ายอะไรแต่อย่างใดทีนี้เนี่ย มันก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้นว่าเขต8ตรงนั้นเนี่ยมันมีอะไร ขอโทษนะครับ ผมคุยกับเพื่อนผู้ชายเขาบอกตรงนั้นเนี่ย ก็ถ้าผู้ชายคนไหนต้องการสาวๆหรือขายบริการก็ไป นะก็ต้องไปตรงจุดนั้น บุหรี่เถื่อน ก็ต้องไปตรงจุดนั้นเหล้าเถื่อนก็ต้องไปตรงจุดนั้น เป็นจุดที่คนหาดใหญ่รู้กันเอาเท่านี้แล้วกันส่วนจะมีอะไรมากมายกว่านั้นก็ลองไปจินตนาการกันเอาเอง นะอันนี้คือเท่าที่ผมทราบมา และเดี๋ยวมีข้อมูลจากน้าโบ๊ทโอนไวน้าโบ๊ทอินฟลูคนดังก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหตุน้ำท่วมครั้งนี้แล้วก็เหยียบเข้าไปในเขต8หาดใหญ่ ออกกลับมาแทบไม่ทัน แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นอีกอย่างคือนะครับดูที่ Army Military Force ลงแล้วเขาก็ลงเรื่องพี่ๆตำรวจที่เข้าไปช่วยที่เขต8ด้วยนะ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นก็คือหนุ่มหาดใหญ่คนนี้นะครับซึ่งตามข้อมูลบอกว่าอยู่เขต8มีการอวดภาพที่ตัวเองเนี่ยเข้าไปจะเรียกว่าปล้นได้ไหมเนี่ย ปล้นขโมยสินค้าของกินของใช้ในร้านสะดวกซื้อของเขต8แล้วเอามาโพสต์ลงโซเชียลอวดฉ่ำทั้งเหล้าเบียร์บุหรี่ ประมาณแสนกว่าบาทได้อัพลงสตอรี่อวดนะครับบอกว่าประมาณแสนกว่าบาทอยู่ที่ผมเน้นเหล้าเบียร์ยาสูบ ใครไม่เปิดผมเปิดเอง เพียบเลยครับ นี่ โอ้โห จริงๆมันก็มีคลิปอื่นแหละที่ชาวบ้านเนี่ยเขาเข้าไปเอากันแต่อันเนี้ย บางคลิปมันก็มีว่าคนเนี่ย เอาแต่เหล้าเลยนะ ของกินของใช้ไม่เอาไม่หยิบแต่เหล้าเลย ใช่ไหมครับ อ่ะเมื่อพูดถึงเขต8หาดใหญ่มันมีอีกหนึ่งชาวเน็ตที่เขามาเม้น บอกข้อมูล นะครับเขต8หาดใหญ่เป็นที่รับรู้ของคนในพื้นที่ว่าเป็นแหล่งสีเทา ขอให้คนต่างภาคต่างถิ่นนึกดูนะครับว่า คนปกติเวลาเกิดอุบัติภัยย่อมต้องการความช่วยเหลืออยู่แล้ว แต่คนบางคนมาบอกว่าไม่ต้องการความช่วยเหลือของกินมีเยอะ ซึ่งมันขัดต่อสถานการณ์ที่เห็น ในฐานะคนหาดใหญ่คนหนึ่งคิดว่าถ้าไม่ใช่คนกลุ่มนั้นเป็นโรคจิตเวชแล้ว คาดว่าบริเวณนั้นหรือที่บ้านหลังนั้นอาจจะมีการซ่องสุม เก็บพวกของผิดกฎหมายคนหนีคดีคนมีหมายจับค้ามนุษย์ค้าโรฮิงญาขายยาบ้ายาไอซ์ กลัวว่าถ้ากู้ภัยไปเห็นของที่ไม่อยากให้เห็นอาจจะเป็นข่าวออกมาก็ได้ ยืนยันว่า คนใต้โดยเฉพาะหาดใหญ่ต้องการความช่วยเหลือจากคนต่างภาคต่างถิ่นทุกคนในหาดใหญ่ก็โกรธแค้นโมโหเหมือนกันที่เขต8ทำตัวแบบนี้ ขอให้ตำรวจจัดการด่วน ที่จริงตำรวจในพื้นที่เนี่ยก็น่าจะรู้ในท้องที่เขต8ว่าบ้านไหนซ่องสุมและบ้านไหนสีเทาบ้าง นี่คนในพื้นที่เขาเม้นมานะครับ ก็ประมาณนี้ และมันมีคลิปนะน่าจะคืนวันที่26ครับ ที่กลุ่มผู้ประสบภัยเขต8เนี่ยตะโกนด่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่กำลังดำเนินการเข้าช่วยเหลือในขณะที่ผู้ประสบภัยกลุ่มอื่นๆเนี่ยยังต้องการความช่วยเหลืออยู่ ลองดูคลิปนี้นิดนึงครับ นี่ครับเข้าไปช่วยนะแต่มีเสียงตะโกนบอกเราอยู่กันได้แปลกไม่ต้องการความช่วยเหลือ จนกู้ภัยเขาจะไม่เข้าไปกันแล้วปล่อยให้ตำรวจทหารเขาดำเนินการกันไปแล้วกันนะครับอีกคนหนึ่งที่เข้าไปเขต8ครับคือน้าโบ๊ทโอนไวอินฟลูคนดังน้าโบ๊ทบอกผมก็เข้าไป ถึงกับต้องยกมือไหว้ครับดุจริงครับ ดุจริง คือขับเจ็ตสกีผ่านถ้าไม่แวะช่วยหรือไม่ทำตามที่บอกนี่โดนด่า นะภาษาใต้น้าโบ๊ทบอกโดนด่าเย็บแหม อ่ะลองดูครับฟังเสียงน้าโบ๊ทนิดนึง
สวัสดีครับ เล่าเรื่องเขต8ให้ฟังหน่อยจัดไปครับผมนะฮะ คือเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ครับ คือผมเนี่ย นั่งเจ็ตสกีนะแล้วก็มี พี่ชายผมคนหนึ่งขับนะ ไอ้หลวงจัดนะครับหลวงจัดวัดดูจะอยู่อีกลำหนึ่งนะครับผมนะคอยตามหลังผมมานะครับผมแต่เนี่ยเขาไม่ค่อยกล้าเข้านะฮะเพราะเขากลัวกระแสน้ำผมก็เลยเข้านะไปกับพี่อีกลำหนึ่งนะครับเข้าไปข้างใน ทีนี้เสร็จปุ๊บเราก็เอาของแจกคือเราอะเป็นเจ็ตสกีพี่เข้าใจปะเราไม่ใช่เรือท้องแบนเรือท้องแบนที่มันใหญ่ๆอะมันจะบรรทุกของอะได้เยอะมันจะบรรทุกของได้เยอะนะครับแต่ผมมาเป็นเจ็ตสกีผมใส่น้ำได้เต็มที่ก็อยู่ประมาณ6แพ็คนะครับผมแล้วขนมนะขนมก็อีกประมาณจำนวนหนึ่งนะครับผมแล้วก็อาจจะมีแบบว่า นมแล้วข้าวกล่องเทียนอะไรพวกนี้แจมแซมไปบ้างเพื่อที่จะเข้าไปแจกนะฮะ ก็เข้าไปในเขต8นะครับผมซอยรู้สึกว่าจะเป็นซอย19มั้งวันนี้น่าจะเป็นซอย19ใช่ซอย19 เข้าไปปุ๊บ เขาก็ช่วยด้วยเอาของหน่อยยังไม่ได้กินข้าวเลยยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยผมก็บอกว่าพี่ครับผมยกมือไหว้เลยนะบอกพี่ครับพี่ครับผมมีแต่ขนมนะได้ไหมแบ่งกันแบ่งกันนะพี่นะเพราะว่า คนอ่ะผมมองเข้าไปเนี่ยผมมองเข้าไปคนแบบเยอะมากเลยที่เขาต้องการความช่วยเหลือนะแต่ของที่เราเอาไปเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดซึ่งเรากลัวจะไม่พอนะครับผมก็เลยเนี่ย ให้บ้านละ 3-4 ชิ้นบ้านละ 3-4 ชิ้นไม่เชื่อพี่ไปถามดูได้เลยในซอย19ผมให้ทุกบ้านเลยปึ๊บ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 ทุกบ้านครับผมก็ บ้านไหนที่เขาไม่มีตะกร้านะครับที่เขาไม่มีตะกร้า มาสาวขึ้นไปผมจะบอกว่าพี่ผมขออนุญาตโยนนะผมก็เคลี้ยงไปฟิว ฟิวฟิวแจกแจกแบ่งแบ่งกันนะแต่เนี้ยของมันก็เริ่มจะหมดแล้วผมแจกไปประมาณ20บ้านเมื่อรู้สึกแล้วเข้าไปปุ๊บ บ้านหลังที่21ก็จะเป็นแบบวัยรุ่นลึกๆหน่อย ผมก็บอกพี่ ผมขอโทษนะผมหมดแล้วนะครับผมหมดแล้วเพราะว่าเรือผมเนี่ยมันเป็นเรือลำเล็กนะครับมันเป็นเรือเจ็ตสกีมันทุกของได้ไม่เยอะพี่ต้องรอเรือท้องแบนหรือไม่ก็เดี๋ยวผมจะกลับมาอีกรอบนึงอะไรเงี้ยถ้ามันยังไม่ดึกมากอะไรเงี้ยนะครับผมก็บอกเขาแบบนี้ เขาบอก แม่งจิตแม่งประมาณนี้คนใต้แม่ง มึงมีมึงเขามา ทำไรมึงอ่ะแม่งไม่ไปอะไรผมก็โอเคพี่ผมก็พี่ผมขอโทษผมพี่ผมขอโทษครับผมขอโทษครับ ผมอย่างนี้เลยผมมีพี่ผมขอโทษครับผมขอโทษครับเรือผมมันเล็กครับมันทุกได้น้อยเดี๋ยวให้ผมรีบจัดการให้นะครับแล้วผมก็วนออกมา วนกลับออกมาเสร็จปุ๊บวนกลับออกมาเจอพี่ผู้ชายคนหนึ่ง นี่ ไปรับคนนึงทีอ่ะ นี่คนรับเราโน้นคนแก่อยู่ซอยนู้นอยู่ซอย20ซอยถัดไป ซึ่งซอยถัดไปเนี่ยมันเป็นขยะเยอะมากๆมันผมมองแล้วมันเป็นขยะเยอะมากๆแล้วมันต้องขับผ่านพุ่มไม้ไปอะไรเงี้ยนะ ผมก็เลยว่าพี่ขอให้เป็นหน้าที่เรือท้องแบนดีกว่าไหมเพราะน้องเขาดีแย่แล้วน้องเขาดีแย่แล้วเขาอยู่คนเดียวผมบอกผมใจผมไม่อยากไปแต่คือมันเจ็ตสกีมันเข้าไปไม่ได้คือเศษขยะเดี๋ยวมันจะไปติดใบพัดติดอะไรเงี้ยมันจะลำบากแล้วน้ำมันแรงมันจะไปตามน้ำผมนี่อยากไปช่วยอยู่แล้ว ผมบอกพี่ผมเข้าไปไม่ได้จริงผมมันเป็นเจ็ตสกีครับพี่มันตรงนั้นมันขยะมันเยอะไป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 พอเลยพอไปไปไปนะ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  ผมว่าเอ้าไอ้เหี้ย กูผิดตรงไหนวะ กู ผมแบบผมรู้สึกแล้วแต่ผมก็ไม่ท้อนะผมก็ไม่ท้อผมก็โอเคไม่เป็นไรครับแล้วผมก็ขับรถขับเจ็ตสกีออกมานะขับเจ็ตสกีออกมาผมว่าพี่ผมกลับแล้วนะผมก็ไหว้ทุกบ้านเลยเขาก็เอ๊พี่บอสพี่บอสเอ๊พี่บอสผมก็พี่ผมขอโทษทีผมขอโทษทีผมได้แค่นี้จริงผมทุกมาได้ไม่เยอะผมก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนน่ารักน่ารักเขาก็มีเยอะในซอยนั้นนะแต่บางทีพี่เข้าใจผมหน่อยผมไม่ได้แบบ เป็นแบบเรือใหญ่อะไรขนาดนั้นพี่นะครับนะอยากให้พี่เมตตาผมหน่อยพี่ผมไปช่วยด้วยจริงๆความจริงใจจริงๆครับพี่นะผมขอโทษจริงๆครับพี่นะครับผมนะฝากไว้ด้วยครับเอาเรื่อง
นี่ครับ สำหรับไอ้เขต8แดนสนธยาของหาดใหญ่เนี่ยนะครับตามข้อมูลนะที่มีคนสงขลาเขาออกมาโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นชื่อย่านหนึ่งของหาดใหญ่นะครับมีถนนหลักก็คือรัตนอุทิศราชอุทิศถนนรองโชคสมานสาครมงคลสัจกุลมันเป็นย่านชุมชนขนาดใหญ่ครับและมีความสำคัญทางเศรษฐกิจเป็นย่านที่มีประชากรอาศัยหนาแน่น ทั้งบ้านเรือนร้านค้าและธุรกิจต่างๆในช่วงที่เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ในหาดใหญ่เขต8เนี่ยก็ได้รับผลกระทบรุนแรงเช่นเดียวกัน นะครับนี่ก็ ทีนี้เนี่ย แน่นอนว่าหลายคนคงจะเห็นสภาพไปแล้วสภาพหลังจากที่น้ำมันลดเนี่ยว่าความเสียหายเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไง สภาพมันก็หลังจากนี้ต้องเร่งฟื้นฟูนะครับรวมไปถึง ความสูญเสียที่ ถ้ายึดตามผมฟังพี่บินบรรลือฤทธิ์ให้สัมภาษณ์แล้วนะก็คงจะเคสสีดำเนี่ยก็คงจะเป็นพัน ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย ผู้ใช้ TikTok รายนี้ครับ คลิปนี้ถูก คนแชร์เยอะแล้วเข้าไปคอมเมนต์แล้วก็ดูน่าจะเยอะพอสมควรเหมือนกัน ตัวเขาเองไม่ได้อยู่ในพื้นที่หาดใหญ่แต่ครอบครัวเขาอยู่ในพื้นที่ เขาอัปเดตนะครับจริงๆเขาลงคลิปเขาต่อเนื่องตั้งแต่เกิดเหตุน้ำท่วมเนี่ยใน TikTok แล้วเขาอัปเดตล่าสุดคือคุณแม่ของเขานะผู้ใช้ TikTok ที่ชื่อว่าโอ่งมังกรนะครับ คุณแม่ของเขาเสียชีวิตแล้ว นะและครอบครัวของเขาจำเป็นจะต้องรีบนำร่างของแม่เขาเนี่ย ไปฌาปนกิจ โดยเร่งด่วนแต่ตัวเขาและลูกๆญาติๆหลายคนเนี่ยอยู่ที่อื่นยังไม่ได้เข้าไปในพื้นที่หาดใหญ่ ก็คือเขาจะไม่มีโอกาสได้เจอแม่เขาเป็นครั้งสุดท้ายด้วย นะยังกลับไปดูหน้าแม่ครั้งสุดท้ายไม่ได้เลยครับ มันเจ็บปวดจริงๆลองฟังคลิปนี้ทิ้งท้ายครับ
แม่ผมเสียชีวิตในเหตุการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่ครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตว่าที่ผมโพสต์ขอความช่วยเหลือไปเมื่อวันที่ 25 ครับ ก็ตอนนี้ก็ได้รับการช่วยเหลือแล้ว แล้วก็มีคนส่งเสบียงมาเยอะมากๆเลย ก็ขอบคุณนะครับ แต่ว่าเสบียงที่ส่งมามันก็ยัง มีไม่มากพอที่จะช่วยคนที่อยู่ในหมู่บ้านแถวๆนั้นนะครับ มันมีการขโมยเกิดขึ้น แล้วก็มีการเอาไปเกินบ้าง แล้ว แม้กระทั่งเสื้อผ้าของแม่ผมเขาก็ <laughs> มีคนขโมยไปเพราะว่า เขาก็ไม่มีชุดใส่เขาก็เอาของแม่ผมไป แล้วพ่อผมก็ลื่นล้ม หัวฟาดพื้นด้วย แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากครับ พี่ชายผมก็โดนแมงป่องต่อยที่ขา แล้ว วันนี้ก็ได้ทำการเผาแม่ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมก็ยังอยู่กรุงเทพเลยผมถ้าไปผมก็ ไม่มีที่อยู่ไปก็ไปไม่ได้ วันสุดท้ายแล้วแบบ ที่เราจะได้เห็นหน้าแม่ผมยังไม่ได้เห็นเลย แต่พ่อผมก็พูดว่า ถ้าเห็นแล้วแบบมัน แบบแม่ไม่ค่อยสวยอ่ะแบบ สภาพแม่ไม่
thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตาม thainews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ